สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการ Love Me Love My Health ค่ะรักตัวคุณรักสุขภาพของคุณกับท่านอาจารย์คุณหมออุบลเตชะมณีสถิตค่ะเรียกว่าท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมุนไพรและท่านยังเป็นเภสัชกรรมและเวชกรรมไทยนะคะที่มีงานวิจัยกับทั้งโรงพยาบาลศิริราชและกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ค่ะที่สำคัญค่ะท่านยังได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศจากสมาคมต่อมไร้ท่อแห่งประเทศไทยเกี่ยวกับงานทางด้านพัฒนาเบาหวานประเภททีมด้วยที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะวันนี้รายการของเราปรับเปลี่ยนช่วงเวลารายการค่ะจาก1ชั่วโมง30นาทีค่ะเหลือเพียง1ชั่วโมงเต็มๆเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะท่านใดนะคะพลาดไม่ได้เลยสำหรับท้ายรายการช่วงตอบคำถามคาใจค่ะท่านใดต้องการขอคำแนะนำขอคำปรึกษาจากท่านอาจารย์คุณหมออุบลในรายการเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาสุขภาพและวันนี้ค่ะเราจะเหลือเพียงแค่2ช่วงรายการกับช่วงแรกกลเม็ดเคล็ดไม่ลับเราจะมาแนะนำวิธีการดูแลตัวเองแบบใกล้ตัวนะคะและช่วงที่2นะคะกับช่วงตอบคำถามคาใจค่ะเรายังเปิดสายโฟนอินเช่นเคยกับเบอร์2เบอร์เหมือนเดิมเลยนะคะท่านใดที่เรียกว่าอยากจะปรึกษาหรือขอคำแนะนำในรายการก็อย่าลืมจดเบอร์โทรศัพท์กันได้นะคะ02 960 2133 ค่ะและ 02 960 2134 วันนี้เดี๋ยวเรามาพบกับท่านอาจารย์อุบลกันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องพูดว่ายุคนี้สมัยนี้เป็นโรคกันก็เยอะอายุกันก็ยังน้อยๆอยู่เลย
อือฮึ ใช่ค่ะ
บางท่านเนี่ยนะคะต้องบอกว่ากว่าจะรู้ตัวป่วยก็ถึงขนาดเสียชีวิตแล้ว
ค่ะ
แล้วก็บางท่านเนี่ยต้องบอกว่าวัยรุ่นเนี่ยทำงานกันจนลืมนึกถึง
ตัวเอง
ตัวเอง
ค่ะ
ค่ะอาจารย์แล้วถ้าพอไปรักษาแล้วบางคนก็ไม่กล้าไปหาคุณหมอเพราะว่ากลัวว่าถ้าไปหาหมอแล้วจะเป็นอะไรกันบ้าง
ใช่ค่ะ
พอถึงเวลารักษาปรากฏว่าพบโรคต่างๆ
เป็นโรคร้ายๆใช่
เป็นโรคร้ายๆแล้วพอเสียชีวิตแล้วอย่างนี้คนข้างหลังทำยังไงคะอาจารย์
นี่แหละค่ะ ก็คือประเด็นใหญ่ซึ่ง
ค่ะ
ทางวงการแพทย์รวมทั้งกฎหมาย
ค่ะ
ก็ได้มีการร่วมกันคิดว่าในยุคปัจจุบันนี้เขาเอาผู้ป่วยเป็นศูนย์กลางยังไม่พอนะคะ
ค่ะ
ยังมอบสิทธิ
อืม
หลายๆอย่างให้กับผู้ป่วยได้ตัดสินใจ
ค่ะ
ยุคนี้ตัวอาจารย์เองเขาบอกนิดนึงว่าคนเรานะเกิดเนี่ยเราบังคับไม่ได้
ค่ะ
ก็คือขึ้นอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ว่าจะให้เกิดหรือไม่ให้เกิด
คุณพ่อคุณแม่ อืม
ถ้าบังคับให้เกิดก็ไม่ต้องกินยาคุม
ค่ะ
ไม่ต้องฉีดยาคุม
อืม
ไม่ต้องใส่ห่วง
ค่ะปล่อยไปเลย
ปล่อยไปเลยก็
ค่ะ
มีลูก
อือฮึ
แต่ตัวคนที่เกิดมา
ค่ะ
ไม่มีสิทธินะ
อือฮึ
ที่จะรู้ว่าเราจะเกิดเป็นอะไรหรือไม่เกิดเป็นอะไร และสภาพที่เราเกิดมานั้น
ค่ะ
จะอัจฉริยะหรือจะกึ่งอัจฉริยะหรือจะแบบแย่ไปเลย
อืม ไม่สามารถเลือกเกิดได้
ถูกต้องอันดับสองก็คือเกิดแล้วแก่
ค่ะ แก่
ทุกคนยังไงก็แก่
ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะโดบยาอะไรก็ตามหรือจะพยุงด้วยยาอะไรก็ตาม
อืม ค่ะ
ยังหาคนที่ ไม่ตายในโลกนี้ยังไม่เจอเลย ยังไม่เจอ
<laughs> ค่ะ
นะคะ
คงกระพันเหรอคะอาจารย์ <laughs> ค่ะ
คงกระพันชาตรียังไม่เจอเลยนะคะเพียงแต่ว่าอายุยืน
อืม
250 ปีนี่ถือว่าสูงสุดแต่ยังไม่การันตีนะ
ค่ะ อืม
แต่ที่แน่ๆก็คือ100 กว่าปีเนี่ยได้
ค่ะ
และในยุคปัจจุบันนี้เขาบอกเลยว่ายีนของมนุษย์เราเนี่ยสามารถมีชีวิตอยู่ได้ถึง120 ปี
120 ปี
ถ้าเรา
ค่ะ
บำรุงรักษาดูแลตัวเองและลดปัจจัย
ค่ะ
เสี่ยงต่อการเกิดโรค
อืม โอ้โห
ลดปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคโดยเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกาย
อืมค่ะ
สร้างเม็ดเลือดขาวที่ดี
ค่ะ
นี่เนี่ยจะอยู่ได้
อืม อืม
แล้วก็ป้องกัน อาการที่จะก่อให้เกิดโรคคือปัจจัยเสี่ยงก็คือสิ่งที่มันไม่ดีก็ชะลอเข้าไว้เราก็รู้กันอยู่นะคะและที่สำคัญที่สุดเห็นไหมคะ
โลก ค่ะ ค่ะ
ความน่ารักในวัยเขาเรียกว่าเกิดแก่เจ็บ
อืม ค่ะ
คราวนี้การเจ็บป่วยเนี่ยโอ้โห
โอ้โหทรมานเหลือเกิน
ทรมานเหลือเกินการเจ็บป่วยเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่ปรารถนา
ค่ะ ไม่อยากได้เลย
ไม่อยากได้เลยและการป่วยนั้นน่ะตัวจันเองได้มีโอกาสอยู่ในห้อง
ค่ะ
ICU แล้วก็เป็นเวรตรวจการอย่างเงี้ยนะ
อืม
คะเป็นเวรตรวจการต้อง
ค่ะ
ดูแลโรงพยาบาลทั้งโรงเลยในขณะที่อาจารย์เป็นเวรตรวจการเชื่อไหมว่า
ค่ะ
อาจารย์เดินไปห้อง ICU อายุรกรรมกับ ICU ศัลยกรรมเนี่ย
ค่ะ
มันจะคนละขั้วกันเลย
อืมเป็นยังไงคะอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อย
ถ้า ICU อายุรกรรมเนี่ย
ค่ะ
ก็คือมันหง่อมละ
โอ้
คือคนไข้เนี่ยมันหง่อมมันพร้อมที่จะเสียชีวิต
โอ
ญาติก็ทำใจ้ ไปดีนะ
ค่ะ
ทำใจดีๆนะก็คือแต่ไปศัลยกรรมเนี่ยเสียงร้องไห้จะระงมเลย
อืม
ไปศัลยกรรม
อันนั้นคือปล่อยวางแล้ว
อันนั้นคือปล่อยวางละ
ค่ะแต่
แต่อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยจะได้ยินเสียงโหยหวนร้องไห้ของญาติของพ่อของแม่เนี่ยค่ะในโรืงพยาบาลและที่สำคัญที่สุดอุปกรณ์และเฟอร์นิเจอร์จะเยอะแยะมากมาย
อีกฝั่งหนึ่ง อ ม ค่ะ ค่ะ
ในโรงพยาบาลซึ่งบอกได้เลยว่าแต่ละวอร์ดหรือแต่ละหน่วยงานเนี่ยเขาก็จะมีการเตรียมรองรับ
ค่ะ อืม
และในยุคปัจจุบันนี้
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยว่า ประเทศหลายๆประเทศที่บอกว่า
ค่ะ
จะอนุมัติแล้วก็คือนี่ค่ะอย่างในห้อง ICU เนี่ยเห็นไหม
โอ้น่ากลัวค่ะ
น่ากลัวไหม
ค่ะ
เฟอร์นิเจอร์เยอะแยะไอ้เฟอร์นิเจอร์ไม่ใช่เพชรทองไอ้แหวนนะไม่ใช่ว่าหินเพชรทองแหวนบ้านที่เราอยู่เนี่ยมันจะเอื้ออำนวยให้กับเราคุณสร้างบ้านไปเลยอย่างใหญ่อย่างโตถามว่าผลสุดท้ายคุณก็ได้นอนเตียงแค่นี้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เตียงแค่นี้จริงๆนะ
ค่ะ
ชีวิตมนุษย์จบด้วยเตียงแค่นี้
ค่ะมีเงินเป็นพันล้านก็เอามารักษาตัวเอง
ใช่
แล้วก็อยู่ในห้องแบบนี้เปิดแอร์ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุด
อืม ค่ะ
ประเทศเบลเยียม
ค่ะ
ประเทศเนเธอร์แลนด์ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และในรัฐ โอเลโกของวอชิงตันนะคะอนุญาตให้ผู้ป่วย
ค่ะ
จบชีวิตลงด้วยตัวเอง
หืม
คือสามารถที่จะกำหนดว่าฉันจะตายแล้วนะ
จะตายแบบไหนก็ได้เหรอคะ
จะตายแบบไหนก็ได้แต่มีกฎหมายรองรับว่า
อืม ค่ะ
ให้สิทธิ์ผู้ป่วยที่จะเลือกการมีชีวิตอยู่จะกี่วัน
อ๋อ เลือก
แล้วเข้าไปในห้องสลบเลย
อ๋อ
พอเข้าในห้องสลบปุ๊บก็รอวัน
ไปเลย
ไปเลย
โอ้โห
อันนี้เป็นกฎหมาย
ค่ะ
แต่ ประเทศที่กำลังไฟ
ค่ะ
ที่จะทำให้การดำเนินชีวิตตรงนี้ มันลิขิตได้ก็คือลิขิตชีวิตตัวเองได้
ค่ะ
ก็คือประเทศฝรั่งเศสตอนนี้กำลังพิจารณาร่างกฎหมาย
อืม ค่ะ
นะคะร่างกฎหมายในสัปดาห์นี้เปิดโอกาสให้คนไข้ที่เจ็บหนักและใกล้จะตายสามารถบอกยุติการรักษา
ค่ะ
แล้วก็ปล่อยวางให้ผู้ป่วยหลับลึก
อ
หลับืนานแล้วก็จบชีวิตลง
ม โอ้โหก็มีเบลเยียมก็จะมีห้องสลบ
มี เบลเยียม
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสอย่างมีเบลเยียม
ค่ะ
เนเธอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์นะคะแล้วก็บางรัฐในUSA นะ
เนเธอร์แลนด์ค่ะ อื ม
คะตรงนี้
ปล่อยให้หลับยาวแล้วก็ไปเลยก็ดีนะไม่ทรมาน
ก็ทุกคนคิดอย่างนี้
<chuckles>
ทุกคนคิดอย่างนี้
แต่จริงๆแล้วเป็นยังไงคะอาจารย์
ทุกคนคิดอย่างนี้คือ
ค่ะ
ตัวอาจารย์เองเนี่ยอยู่ตรงนี้นะฮะตัวอาจารย์เองยังอยากจะบอกให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอยู่ณปัจจุบันนี้
ค่ะ
ก็คือ เราต้องจัดสถานที่
ค่ะ
ที่เอื้อต่อการอยู่ในบั้นปลายของชีวิต
อืม
นึกออกไหม
นึกออกดีกว่าด้วย
ดีกว่า
ค่ะ
แล้วก็ เราจะพยายามใช้ชีวิตที่เหลืออยู่
ค่ะ
ให้เป็นสุขที่สุด
อืม
และเราจะพยายามอย่าไปกังวลเรื่องของคนอื่นมาก
ค่ะ ค่ะ
ให้ ดูแลตัวเราเอง
อืมดูแลตัวเอง
ดูแลตัวเราเอง
ค่ะ
และใช้ชีวิตกับตัวเราเองให้มากกว่าที่ผ่านมา
ค่ะ
เพราะที่ผ่านมาชีวิตคนทุ่มไปกับ งาน
ค่ะ
ลูกหลาน
อืมหาเงิน
หาเงินแต่ผลสุดท้ายเอาเงินที่หามา
ค่ะ
ใช้กับการรักษาพยาบาลตัวเองซึ่งตัวอาจารย์เองบอกได้เลยการรักษานั้นก็
ค่ะ ตัวเอง ค่ะ
บางครั้งก็ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
บางครั้งก็ไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
ถ้าเราเป็นโรคร้ายๆก็ฝากข้อคิดไว้กับท่านผู้ชมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงที่ ช่วงใกล้สงกรานต์นี้นะคะตัวอาจารย์เองก็เลยฝากข้อคิดไว้ว่าบางครั้งเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดในขณะผู้ป่วยเจ็บป่วยเนี่ย
อืม
คืออะไรรู้ไหม
ค่ะ
กำลังใจของคนที่มาเยี่ยม
กำลังใจ อืม
และการมาเยี่ยมนั้นเขามักจะ
ค่ะ
หิ้วไอ้สิ่งที่มันไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ ซึ่งเราเห็นปุ๊บเราก็จะหัวเราะคือเราเป็นบุคลากรทางการแพทย์เราเห็นอ้าวหิ้วไอ้นี่มามันมีประโยชน์ไหมเนี่ย
ของ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
มันไม่มีประโยชน์เลย
ค่ะ
แล้วหิ้วกันมาแหมรู้สึกว่า มันคนไข้ก็กินแล้วก็ไม่ใช่ว่าดีกินแล้วก่อให้เกิดโรคด้วย
ค่ะ
บางอย่างหวานเจี๊ยบเลย
อืม
ที่ว่าเพิ่มพลังเพิ่มพลังอ่ะหวานเจี๊ยบเลย
ค่ะ นึกออกนึกออกค่ะ
นึกออกไหมคะ
นึกออกค่ะ
ซึ่งตัวอาจารย์เองบอกได้เลยว่า
ปกติแล้วจะเป็นแบบนั้น เพราะว่าเวลาที่เราไปเยี่ยมเราคิดว่าเราสรรหาสิ่งที่ดีที่สุดให้เขาแล้ว
ใช่ ใช่
แล้วคนที่มาแล้วปุ๊บอุ้ยดีใจ จริงเขาไม่ได้ดีใจอยากจะได้ของเยี่ยมหรอกหนูว่านะเขาดีใจที่คุณน่ะมาเยี่ยมอืมมากกว่าค่ะ
อ่า ฮะ คนมาเยี่ยม นะคะแต่สิ่งที่ดีที่สุดและมีงานวิจัยรองรับ
ค่ะ
เกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพ
อืม
ให้
ค่ะ
สุขภาพแข็งแรงและสามารถต้านกับโรคต่างๆได้
ค่ะ โอ้โหคืออะไรคะอาจารย์
ในงานวิจัยระบุนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเรายังหายาแผนปัจจุบันตัวไหน
ค่ะ ค่ะ
ที่เพิ่มการทำงานของเม็ดเลือดขาวไม่ได้เลย
อืม
เม็ดเลือดขาวคืออะไรคือทหารที่คอยปกป้องไม่ให้ร่างกายเราเจ็บป่วย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
และ เป็นตัวที่จะกำหนดการตายของเซลล์
โอ้โห
เขาเรียกว่า cell apoptosis ก็คือการกำหนดการตายอย่างยาเขายังมีว่าหมดอายุเมื่อไหร่
ค่ะ หมดอายุเมื่อไหร่
หรือว่ามี side effect อะไรหรือว่าเขาเรียกว่า
อืมผลข้างเคียงอะไร
half life หรือว่าครึ่งชีวิตของยาตรงนี้เป็นยังไง
ชีวิตค่ะ อืม
ปรากฏว่า
ค่ะ
สมุนไพรตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นที่ยอมรับและตีพิมพ์จากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ค่ะ
กระทรวงสาธารณสุข
ที่สำคัญไม่มี
ได้ตีพิมพ์
มีวันหมดอายุไหมคะอาจารย์
ไม่มีค่ะ
ไม่มีด้วย
ไม่มีด้วย
หนูแปลกใจนะเวลาเราจะรักษาเหมือนกับว่าเวลาเราเจ็บป่วย
อืม อืม
ไม่สบายต้องนึกถึงยาแก้อักเสบ
อืม
แล้วบางทีถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยนะคะถ้าเป็นยาแก้อักเสบของเด็กเขาจะบอกว่ากินห้ามเกิน7วัน
ใช่ค่ะ
ก็คือ7วันหลังจากนั้นก็คือไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วและที่สำคัญที่สุดบางทีเนี่ย
อืมค่ะ
บางทีถ้าเราอุณหภูมิไม่ดี ถ้าสีของ ยาแก้อักเสบนั้นเปลี่ยนสีไปก็ผิดนะ
ค่ะ อืมนั่นน่ะสิคะ
ทำอันตรายนะ
ค่ะ
แล้วสังเกตดูยาแก้อักเสบส่วนใหญ่จะต้องใช้สีชา
โอ้ทำไมคะอาจารย์
เพราะว่ามันป้องกันแสงถ้าแสงกระทบปุ๊บ
อ๋อ
การแตกตัวออกหมดเลย
ค่ะ
เสียหาย
เขาบังคับด้วยนะคะสังเกตคุณผู้ชมก็จะรู้จักกันดีเวลาเทน้ำเขาบอกต้องเป็นน้ำอะไรนะคะน้ำสุก
อ่า ฮะ
น้ำที่ต้มสุกแล้วพอมาใส่แล้ว
ฮะ และห้ามร้อนนะ
อ่าฮะ
ห้ามร้อนห้ามเย็นนะ
ค่ะถูกต้องแล้วบางทีใส่แล้วมันก็ยังเป็นตะกอนอยู่บางทีมันอาจจะไม่เข้ากันอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ อ่าฮะ ก็ต้องเขย่าขวดนิดนึงเขาเรียกว่า
ค่ะ
อายุของยามีจำนวนจำกัด
อืม ค่ะ
และการเปลี่ยนสีของยาก็ส่งผลต่อภาวะไต
อ
ยาหืลายตัวที่อยู่ในปลอกแคปซูล
ม ค่ะ
ถ้าจะกินเนี่ยอาจารย์บอกนิดนึงลองเอาปลอกแคปซูลเปิดออกมา
ค่ะ ออก ค่ะ
แล้วดูว่าสีเปลี่ยนเพี้ยนไปไหม
อ
เพราะถ้าสีเพี้ยนไปคุณกินนี่ทำลายไตตับเลย
ืม โอ้โหเป็นความรู้อีกแล้วค่ะนี่เลยค่ะอาจารย์ค่ะ
ฮ่า ฮ่า นะคะ
โอ้โห
ยาพวกนี้ต่างๆเนี่ยตัวอาจารย์เองบอกได้เลยว่าคุณต้องเปิดยาดู
ค่ะ อืม
ถ้ายาออกสีน้ำตาลเนี่ยแสดงว่าเพี้ยนละสี
ค่ะ จริงๆแล้วยาแก้อักเสบเนี่ยมีหลายสีมากเลยนะคะ
มีหลายสีแต่ข้างในจะเป็นสีขาวไม่ใช่ขาวนวลนะ
มี อ๋อค่ะ
ขาวสว่าง
ขาวผงใช่ไหมคะ
ขาวผงไม่ใช่ขาว
ค่ะหนูเคยฉีกมาดูเหมือนกัน
ไม่ใช่ขาวแล้วอม
ค่ะอือฮึอือฮึ
เหลืองๆหรืออมแดงๆไม่ได้นะ
ค่ะ
ถือว่ายาเสื่อมการเสื่อมนั้นเนี่ยอาจจะเกิดจากแสงแดด
อ๋อ
หรืออาจจะ เสื่อมจากเรา
แต่เดี๋ยวนี้เขามีวิวัฒนาการใหม่แคปซูลนี้เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นแคปซูลใสเล่นสีนิดหน่อยแล้วก็สามารถเห็นตัวยาด้านใน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ดีค่ะอย่างเงี้ยเป็นสิ่ง
คือเหมือนกับว่าทำให้คนรับประทานเนี่ยรู้สึกว่าอ๋อข้างในมันเป็นแบบนี้นะเหมือนทานง่ายขึ้น
และวิวัฒนาการอย่างยาตัวนี้ที่อาจารย์บอกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาจะมีแคปซูลเล็กๆลงไปอีก
โอ้
เห็นไหมฮะจะมีฝอยๆของแคปซูล
ค่ะ อือฮึ
ในแคปซูลเล็กๆเนี่ยจะมีสีต่างกันสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาว
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ละแคปซูลเล็กๆฝอยๆนั้นการออกฤทธิ์ก็จะต่างกัน
โอ้โห
สมมุติว่า1ชั่วโมงแรกเนี่ย
ค่ะ
สีขาวออกฤทธิ์
อ๋อ
อีก 1ชั่วโมงต่อมาชั่วโมงที่2สีเหลืองออกฤทธิ์
อืมไม่ได้พร้อมกัน
ไม่พร้อมกันเพราะเขาเรียกว่า
ค่ะ
long term มันยาวนานโดยเฉพาะยาหวัด
อืม ค่ะ อืม
เขาจะใช้ ในผู้ป่วยยาหวัด
ค่ะ
ที่ว่าเป็นหวัดแล้วก็มันจะหายาที่ long term ไม่ได้
อืม
ก็จะใช้ตัวนี้
ค่ะ
ก็อยากนี่คือสาระดีๆน่ารู้สำหรับท่านผู้ชม
ค่ะ
แต่ เดี๋ยวอาจารย์จะมาเฉลยว่า
ค่ะสมุนไพร
สมุนไพร
อืม
ที่เป็นที่ยอมรับ
ค่ะ
ยังไม่พอนะคะยังการันตีโดยสถาบันวิจัยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขเอากล้องคดมาเลย
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ได้ตีพิมพ์ว่า เป็นสมุนไพร ที่
อืม
ใช้กันอยู่ทั่วไปนี่ค่ะนี่เห็นไหมฮะของกรมวิทย์เลยนะคะ
นี่เลยค่ะ
และสามารถเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกายมนุษย์ได้ และกำหนดการตายของเซลล์ร้ายๆหืลายโรคโดยเฉพาะเซลล์มะเร็ง
อ ม หลายโรคด้วย เซลล์มะเร็ง
เซลล์ และ ทำให้คุณภาพชีวิตคุณดีขึ้น
อืม
และที่สำคัญที่สุด
ค่ะ
ถ้าคุณเริ่มต้นตั้งแต่เด็กๆเซลล์
ค่ะ
จะ อยู่กับคุณแบบยาวนานแล้วไม่แก่
อือหื อ
อาจจะ ชนะคนที่อายุสูงที่